เอาละครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม จี ที เอ นะครับผม วันนี้เราก็จะมา มาสวมบทบาทเป็น พลจ่าอากาศพลตำรวจ <laughs> พลตำรวจเอกโทตีจัตวาครับ ออมรัตนานะครับผม วันนี้ก็มากับรถ รถรถกระบะนะครับ รถกระบะตำรวจ อีซูซูเอ้ยไม่ใช่โตโยต้าวีโก้ครับผม ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผม แต่ว่าไม่รู้สอนอไหนนะครับ จูนจาก อี ซี ยู Shop แล้วก็มีลายทรงพระเจริญ ติดด้วยนะครับ เป็นเบาะเอ่อบายเลคาโลนะครับผม ลุยกันเลยดีกว่า เอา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 นี่ครับ เจอคนมีประเด็นกับเราแล้วนะครับ เหมือนจะไม่จบไม่สิ้นนะครับ เราต้องลงไปจัดการนะครับผม คนไม่ดีอย่างนี้นะครับ มาครับ คุณคุณนายครับ คุณครับ คุณทำไม่ดีแล้วคุณต้องลงมาคุยกับผมนะครับ เอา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  คุณครับ มานี่ก่อนครับ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะอ่ะครับ เอาเอาเอา คุณครับใจเย็นนะครับ คุณ คุณใจเย็น คุณ เฮ้ย เดี๋ยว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 คุยกันก่อนก็ได้ครับ คุยกันก่อนผมไม่ทำอะไร คุณ คุณ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ เอาคุณ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรครับเนี่ย คุณลงมาคุยก่อนผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ เอาเอา ลงไปแล้ว
แล้วผัวมันหายไปแล้วอีก
เอาเอา รถผัวมันหายไปแล้ว เอาคุณ เอากระโดดอีกแล้ว ใจเย็นนะครับ คุณ คุณใจเย็นคุณ เดี๋ยวก่อน คุณระวังรถ เฮ้ย ผมผมผมว่าเราต้องคุยกันนะครับ ผมผมต้องแจกหมัดให้สลบก่อนนะครับ เขาจะได้คุณ ตื่นมาคุยกับผมก่อนคุณฮัลโหล เอาคุณ ทำไมเป็นเงี้ย
เขาง่วงมั้งเมื่อคืนนอนน้อย
เหมือน เหมือนเขาเนี่ยจะนอนนอนน้อยนะครับ ก็เลยลงไปคุยกับเนี่ยครับ เราก็ไป จับผู้ร้ายของเรากันต่อนะครับผม ดูเหมือนว่ารถกระบะของเราน่าจะหายไปแล้วนะครับ
มันไม่ได้หายครับมันล่องหนคุณลองเดินไปใกล้ๆดิ
อ๋อ นี่นะครับ กระบะที่เรารีวิวนะครับผม แม่เจอภารกิจอย่างนี้ผมก็เครียดเลยครับ
อ่ะคุณลองกลับรถดูครับ
ได้ครับ กับรถตรงนี้เลนนี้ใช่ไหมครับ
อ่ากลับไปกลับไปทางนู้นครับผมใช่
นี่ครับ อ๋ออ๋อเลนนู้น
เราจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือกัน
ไปครับผม เราจะไปลองรีวิวรถกันนะครับ ที่ความเร็ว top speed ของรถนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองลองให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านดูนะครับผม เราก็จะปาดไปปาดมาก่อนนะครับผม นี่เป็นหลักสูตรที่ขับได้ในเกมนะครับ ชีวิตอย่าไปทำตามนะ มันไม่ดีนะครับ อันตรายนะครับผม เพื่อนร่วมท้องถนนด้วยนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็วิ่งไปที่สองร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับจะไปที่สองร้อยห้าสิบแล้ว ทรงนี้เหมือนจะตันนะครับผม สองร้อยห้านะครับผมด้วยกระบะวีโก้ของเราก็ถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับผมว่าเอ้ยปาดหน้า เออโหตู้ทึบใหญ่ยัง แล้วผู้ร้ายนี่เราจะหาได้จากไหนครับเนี่ยอุ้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 ย
ผมมี location หนึ่งให้คุณ
ที่ไหนครับ
อ่าคุณคุณคุณขับไปก่อน
อ่า
คุณหาทางออกให้ได้ก่อน
โอ้ย
อ๋อ
เซ็งเลยออกไงเนี่ย
ติดครับติด คุณต้องวนกลับ
อืม นี่ครับทางออก
อ่า
แป๊บ
เปิดหวอไปด้วยเปิดหวอไปด้วย
เปิดยังไงครับ
กด E
กด กด E ไปครับพี่บอพี่บอ ไปครับผมหลบหน่อยครับหลบหน่อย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 วัยรุ่น รถพยาบาลรถตำรวจมาเอาเอาไอ้นี่ลังเลเอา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  เราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับกระบะวีโก้สุดรักของเรานะครับผมรถตำรวจไทยแลนด์ Amazing ครับเอ่อ เอา เหมือนเราจะเจอคนร้ายนะครับผม ต้องลงมาเคลียร์ครับผม ให้คุณ คุณครับลงมานี่หน่อยครับ ลงมาคุยกับผมหน่อยครับ
Whatever.
อ้าว พ่อ อุ้ยเกือบเกือบเอ้ยคุณเอ้า
เฮีย
อะไร เอาผมเราก็จะกลับไปตามล่ามันนะครับผมมันได้ทำการทำร้ายเรานะครับถึงค่อนข้างที่ไม่โอเคมากๆเลยนะครับ ไปครับไปครับจังหวะนี้ครับ มีมีหมาตัดหน้าครับผมเกือบชนนะครับผมหรือตายไปแล้ว ไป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 มันอยู่ไหมมันอยู่ไหม เหมือนจะไม่อยู่แล้วว่ะ ไม่อยู่ละ
ไม่เป็นไรครับเราจำหมายเลขทะเบียนไว้ครับเป็นรถบ้านรถบ้าน
โอ้โหเป็นรถบ้านมีเป็นร้อย
เราเดี๋ยวเราให้ตำรวจสอนอแถวนั้นสกัดจับก็ได้
ได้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  โอเคครับผมไฟแตกไปข้างหนึ่งแล้วข้างไหนต่อ อุ้ยถ้าออฟล้อใหญ่เนี่ย อึ๊บ นี่ เหมือนเข็มไม้จะทำผิดด้านนะครับผมลืมกลับด้านนะคนออกแบบ
ข้างในมีเข็มแตกนะ
เอ่อดิฟฟี่เหมือนเล่กลับด้านนะครับผม ดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ เฮ้ยเกือบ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  ค่อนข้างที่จะหนึบมากๆครับขับดี พูดไม่ทันขาดคำเลย <laughs> ตรงไปเรื่อยๆ
ตรงไปเรื่อยๆเลย นี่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 ขวานี่ขวานี่ขวานี่เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
พวกนี้เหรอ
เออนี่แหละเนี่ยมันขึ้นสีแดงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อนี่ครับเหมือนเราเจอคนร้ายแล้วครับผม เราต้องเปิดไปทีนึงนะครับผมจังหวะนี้ครับผมคนร้ายครับเราต้องทำร้ายนะครับผม
ต่อยต่อย
เราต้องต่อยต่อยด้วยมือเปล่าแล้วผม
เราไม่ได้เอาปืนมาเหี้ยมันลืมปืนไปบ้าน
เราครับเราจัดได้แล้วผม ลุกมาดิมาดิมาดิ มามาเหมือนเขาจะเอาปืนยิงเรานะครับผม
แต่เราไม่มีปืนอ่ะ
เราไม่มีปืนครับเราไม่มีปืน
มีแต่ใจ
ตำรวจลืมพกครับ <laughs> มีแต่ใจครับผมหลบอะไรตรงนี้วัยรุ่นเฮ้ย วัยรุ่นมา
เราจะตายแล้วเนี่ย ทืบซ้ำทืบซ้ำอย่าให้มันฟื้น
เอื้อ เอื้อ เอื้อนี่ครับเราสกัดจับคนร้ายได้แล้วนะครับสองคนนะครับผมได้ทำการล้มบ้องเพ่งมาแล้วนะครับผมนี่นะครับหน้าตาคนร้ายครับเดี๋ยวนี่ครับสักด้วยนะครับค่อนข้างที่จะนิสัยไม่ดีเลยนะครับผมคนประเภทนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเรียกรถ รถรถขังนะครับผมมามาเอาตัวไปครับเดี๋ยวเราไปทำภารกิจอื่นกันต่อครับส่วนเลือดนี่น่าจะแบบ ได้หกล้มนะครับเลือดออกจากเข่าอะไรประมาณนี้ครับนิดหน่อยครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมรถกระบะรถกระบะตำรวจของเรานะครับได้ทำการซิ่งมากๆเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสนุกทีเดียวเลยนะครับถ้าอยากให้ผมเล่นอะไรเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ป้อม